สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอ็น บี ที News นะคะ ประจำวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ำคืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณประเทศธาระ และดิฉันพัชชาภัทรเดชาธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะ จบวันแล้วค่ะ สิบเก้า กรกฎาคม
อืม
วันที่หลายคนรอคอยว่าเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไร และผลสรุปว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ท้ายที่สุดแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างก็อย่างที่ทราบกันดี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ทางศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ทำให้คุณพิธานั้นต้องมีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของสสไปก่อน
ก็มีมติมีมติในการรับเรื่องไว้แต่ยังไม่ได้พิจารณานะครับซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ
อืม ค่ะ ใช่
สามถึงสี่ เดือน
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ใช่แค่คุณพิธาคนเดียวนะครับถ้าก่อนหน้านี้เราย้อนไปก็มีหลายท่านเหมือนกันที่ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่พลเอกประยุทธ์ก็เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับมีสสจากพรรคภูมิใจไทยด้วยอีกท่านหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกันซึ่งวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของการต้องใช้คำว่าปิดสวิตช์คุณพิธา
อืม ค่ะ
ความหวังนี่ริบหรี่เต็มทีแล้วรวมไปถึงเรื่องของการร่วมรัฐบาลของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งอาจจะต้องยกเรื่องของการเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้กับทางพรรคเพื่อไทย
อืม
เป็นในฉากทัศน์ต่อไปที่เราอาจจะเห็นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราไปติดตามดูบรรยากาศของวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับเปิดประชุมสภาไปช่วง
ใช่ค่ะ
เก้าโมงครึ่งเนี่ยก็มีการถกกันมาอย่างยาวนานซึ่งก็มีข้อสรุปแล้วนะครับที่ประชุมก็เห็นว่านะครับมีการโต้กันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันในช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่สามารถที่จะเสนอชื่อของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบที่สองได้เนื่องจากมองเห็นร่วมกันโดยการ
อืม
ลงมติว่าเป็นญัตติซ้อน
ใช่ค่ะ
นะครับก็จะเป็นบรรทัดฐานครั้งต่อไปในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับโดยในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญเป็นครั้งที่สองนะครับซึ่งครั้งนี้ก็มีท่านประธานรัฐสภาท่านเดิมครับท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทาก็ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมนะครับโดยครั้งนี้เปลี่ยนคนเสนอชื่อนะครับครั้งที่แล้วเป็นหัวหน้าพรรคครั้งนี้เป็นคุณสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับลุกขึ้นเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งก็มีสสยกมือรับรองตามข้อบังคับนะครับ ทั้งนี้ในการพิจารณาดังกล่าวไม่สามารถลงมติตามขั้นตอนได้เนื่องจากที่ประชุมพิจารณาข้อหารือก็มีคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับสสราชบุรีเนี่ยท่านนี้ฮะจากพรรครวมไทยสร้างชาติก็ลุกขึ้นเสนอประเด็นให้พิจารณาเพื่อโต้แย้งการเสนอชื่อคุณพิธาให้รัฐสภาโหวตเป็นนายกรอบสองนั้นมองว่า การเสนอชื่อของคุณพิธานั้นเข้าข่ายเป็นญัตติที่รัฐสภาตีตกไปแล้วหลังจากที่มีการประชุมเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ซึ่งตอนนั้นคุณพิธาก็ไม่ได้เสียงเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นกรณีที่มีการเสนอชื่อขึ้นมาอีกครั้ง ถือว่าขัดกับข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด ครับ อย่างไรก็ตามคุณอัครเดชยืนยันว่าชื่อของคุณพิธาก็ไม่ได้เสียสิทธิ์ต่อการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่มันจะต้องเกิดขึ้นในสมัยประชุมครั้งถัดไปไม่ใช่ในครั้งนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้หลาย ๆ ท่านที่ได้ติดตามชมบรรยากาศของการประชุมสภาเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห บรรยากาศค่อนข้างมีการถกเถียงกัน
อืม
ดุเดือดเข้มข้นเหลือเกินค่ะ ระหว่างทางพรรคขั้วรัฐบาลเดิมกับ แปด พรรคร่วมรัฐบาล รวมไปถึงฝั่งสวเหมือนกันที่ก็มีการยกทั้งเหตุผลข้อบังคับ ตรงนี้แหละที่สังคมจับตามอง
ครับ
ว่าข้อบังคับรวมถึงรัฐธรรมนูญว่าด้วยการโหวตนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสองก็เอามาสนับสนุนเหตุผลของฝั่งตนเอง
อืม
ฝั่งนี้บอกว่าตรงนี้ถูกต้องอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าตรงนี้ถูกต้องกลายเป็นวันนี้เนี่ยเราจะเห็นวลีคำว่าสุดท้ายแล้วข้อบังคับนั้นใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญจริงหรือไม่
ครับ อืม
อ่าคุณผู้ชมคะทีนี้พรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าเรื่องของการเสนอชื่อบุคคลให้ความเห็นชอบเป็นนายกนั้นเป็นเรื่องที่เสนอให้พิจารณาไม่ใช่เสนอยติตามที่บัญญัติไว้ในข้อบังคับการประชุมอันนี้เนี่ยคุณรังสิมันต์โรมเป็นคนกล่าวนะคะซึ่งในช่วงของท้ายการอภิปรายคุณชูศักดิ์สิรินินสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ครับ
บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ได้มีการอภิปรายตอนหนึ่งค่ะบอกว่า ตนขอให้หัวหน้าพรรคการเมืองระลึกด้วยว่าการพิจารณาตามข้อหารือนั้น
ประกอบกับมาตราแปดสิบนี้เสนอคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรี ก็จะเป็นแรงกระตุ้น
อาจสร้างบรรทัดฐานที่ไม่ดีของอนาคตทางการเมืองไทยการเลือกนายกตามบทเฉพาะการมาตราสองเจ็ดสองนั้นมีโอกาสใช้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะครบห้าปี
ให้เขาเลือกพรรคการเมืองนั้น บุคคลประเภทนี้ บุคคลที่ถูกเสนอตามมาตรา แปดสิบแปดนี้
ทั้งนี้รัฐธรรมนูญยังมีผลบังคับใช้และการเลือกนายกต้องมีการปฏิบัติตามมาตราหนึ่งห้าเก้า
การ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะ เอาบรรทัดฐานวันนี้
โดยให้สภาเลือกแคนดิเดตนายกจากบัญชีของพรรคการเมือง
ผมจะกราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคการเมืองท่านสมาชิกที่เคารพ
อ่าอันนี้ก็เป็นการมองไปถึงฉากทัศน์ในครั้งต่อไปนะครับ
ด้วยความเคารพจริงว่า
ค่ะ
ที่อาจจะเกิดขึ้นเหมือนกัน
อย่าให้บรรทัดฐานการเมืองในวันนี้
ดังนั้นถ้าสมมุติว่าในอนาคตหากเกิดมีกรณีที่พรรคการเมืองได้รับการเลือกตั้งแล้วไม่พอใจ
โดยเฉพาะการ ลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี เป็นบรรทัดฐานที่ไม่ดีต่อไปในอนาคต
เพราะว่าจัดสรรปันส่วนไม่ลงตัวและที่ประชุมรัฐสภาไม่รับข้อเสนอของพรรคเสียงข้างมาก
โดยสรุปครับท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ผมเรียนเห็นว่า
ที่เสนอตัวบุคคลเป็นนายก
บทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
คนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกอาจจะตกม้าตายเลยนะครับเพราะที่ประชุมนั้นไม่สามารถที่จะโหวตได้นั่นเอง
มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง ข้อบังคับการประชุมรัฐสภา หนึ่งร้อยสามสิบ
ค่ะ
และก็หากยึดบรรทัดฐานที่บอกว่าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้อาจจะสร้างบรรทัดฐานที่ไม่ดี
เป็นบทบัญญัติเฉพาะ ว่าด้วยการเลือก นายกรัฐมนตรี
ในอนาคตครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณชูศักดิ์สิรินินกันครับ
จะนำเอาเรื่องข้อบังคับ ผมยังกราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคการเมืองท่านสมาชิกที่เคารพด้วยความเคารพจริงๆว่า อย่าให้บรรทัดฐานการเมืองในวันนี้โดยเฉพาะการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี เป็นบรรทัดฐานที่ไม่ดีต่อไปในอนาคต โดยสรุปครับท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมเองเห็นว่า บทบัญญัติในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาหนึ่งร้อยสามสิบหก เป็นบทบัญญัติเฉพาะ ว่าด้วยการเลือกนายกรัฐมนตรี จะนำเอาเรื่องข้อบังคับที่เป็นญัตติซึ่งเป็นบทบัญญัติโดยทั่วๆไปมาใช้บังคับไม่ได้ โดยรวมก็คือว่าเสนอแล้วเสนออีกได้ไม่ได้มีอะไรห้าม แล้วก็ไม่ผิดรัฐธรรมนูญอะไร ตรงกันข้ามครับเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ครับประเด็นเดียวที่มีการอภิปรายกันนี่แหละครับใช้เวลากันไปนานถึง แปดชั่วโมงเลยนะครับโอ้โหหลายคนคาดไว้เบื้องต้นนี่ไม่น่าจะนานไปขนาดนี้
ค่ะ ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นเที่ยง
แต่มันก็ไปถึง แต่ก็ยืดเยื้อเลยไปยาวนานนะครับจนกระทั่งเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับท่านประธานรัฐสภาท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทาก็บอกว่าขอให้ที่ประชุมเนี่ยลงมติว่าการเสนอชื่อคุณพิธาให้รัฐสภาโหวตเป็นนายกอีกรอบเนี่ยมันไปขัดกับข้อบังคับการประชุมข้อ สี่สิบเอ็ด หรือไม่ก็กดออดเลยนะครับเปิดให้ทุกท่านเนี่ย มาลงมติกัน โดยผลจากการลงมตินะครับรวดเร็วมากเลยพบว่าเสียงข้างมาก สามร้อยเก้าสิบห้า เสียงต่อ สามร้อยสิบสอง เสียงและก็มีผู้งดออกเสียง แปด เสียงไม่ลงคะแนน หนึ่ง เสียงสรุปง่ายๆให้คุณผู้ชมเข้าใจอย่างนี้นะครับก็คือไม่ให้มีการเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ในสมัยประชุมนี้จากนั้นด้วยความรวดเร็วเหมือนกันครับท่านประธานก็สั่งปิดประชุมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีทันทีเลยนะครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก็มีรายงานข่าวด้วยนะครับว่าจะมีการนัดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ซึ่งคาดว่าทางพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยชิงตำแหน่งนายกครับซึ่งวันนี้มันมีฉากทัศน์ที่น่าสนใจหลายอย่างที่เกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของข้อบังคับของการเสนอชื่อเนี่ยเป็นบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วจะอยู่ที่เพื่อไทยแล้วครับถ้าสมมุติว่าในครั้งต่อไปอันนี้มีการวิเคราะห์ตรงกันนะครับถ้าเสนอชื่อใครก็ตามขึ้นมาแล้วยังอยู่กับก้าวไกลแล้วทางสวโหวตเหมือนเดิมคือไม่เอาพรรคก้าวไกล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คนนั้นจะเสนอชื่อซ้ำไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพื่อไทยจะเสนอชื่อได้อีกสองคนต่อมาซึ่งก็จะต้องมีการวางแผนให้ดีในเรื่องนี้นะครับ
อืม ใช่